ดีค่ะ วันนี้กำลังนั่งรถไปโรงเรียนนะคะเพิ่งขึ้นรถเมโทรค่ะ วันนี้นั่งติดริมหน้าต่างก็เลยได้ถ่ายรูปแม่น้ำนะคะ น้ำแข็งยังไม่ละลายมากเท่าที่ควรนะคะ แต่ก็ประมาณนึงแล้วค่ะ แสงแดดก็กำลังจะขึ้นนะคะ วันนี้รถจะลอดอุโมงค์แล้วค่ะ ถึงแล้วนะคะ ถึงโรงเรียนแล้วค่ะ 8:50ค่ะ ถึงโรงเรียนโรงเรียนอยู่ข้างหน้านั่นแหละค่ะ ข้ามไฟแดงไปก่อนแล้วค่ะ ทำไมตอบถามเพื่อนไปเพื่อนยังไม่ตอบกลับมาเลยคะนี่โอ้โหวันนี้แดดแรงมากเลยนะคะ จะบอกว่าไม่หนาวไหมถ้าตอนนี้อุณหภูมิอยู่ที่0 องศาก็ไม่หนาวนะคะกำลังพอดีเลยนะคะ ไปกันดีกว่าค่ะข้ามไฟแดงรอไฟเขียวอยู่แป๊บหนึ่ง นี่แหละค่ะ วันนี้ครูก็ปล่อยเร็วอีกแล้วนะคะ วันหนึ่งอาทิตย์นี้เริ่มต้นมาเดียมากเลยนะคะครูปล่อย บ่ายโมงครึ่ง แล้วก็จะไป ที่กัมปีต่อนะคะยังไม่ถึงบ้านง่ายๆนะคะ ชีวิตนี้ <laughs> เวลาเดิมก็บ่ายสาม 3:45 50นั่นแหละค่ะถึงบ้าน ไปหาซื้อของก่อนนะคะ
แต่ถ้ารถก็
ค่ะ
คือ
แม่นไปดูกันมาถึงแล้วนะคะ สถานีกัมปีค่ะ ก็ลงมาเดินแล้วนะคะ
นี่คือห้องนอนค่ะ
อุ้ย อันนี้สวยจังเลยค่ะเขาจัดโชว์ห้องนอนนะคะ
อายุ18 ปี
ฮะ
ห้องนอนของคนอายุ18 ปี
อ๋อห้องนอนของอายุ18 ปีโอเคค่ะ
นี่ไงเขาก็เขียนบอกอยู่เนี่ย
โอเคเราจะไปไหนก่อนเนี่ยเพื่อนเราเปลี่ยนใจง่ายเขาจะได้ถามว่าเข้าร้านนี้ไหมไม่มีอะไรจะ เข้ามาดูแบบราคานี่ไงคะร้านที่นางจะมาดูเสื้อผ้าไอ้อะไรนะกระเป๋าแมรี่เมโกะนะคะ เป็นโลโก้ของที่นี่เลยนะคะยังก็พาเที่ยวอย่างนึงนะคะก่อนจะไปซื้อของบางอย่าง โอ้ยแบรนด์นี้สีสวยนะคะน่ารักมากเลย อันนี้มาเดินโอ้ยสีชมพู บ้านเราก็อาจจะนี่ก็ได้นะคะอาจจะว่าไม่สวยแต่ที่นี่เป็นแบรนด์ชั้นนำเลยนะคะ ไม่ใช่ธรรมดานะคะตัว
ตัวละร้อย
ละ100นะคะเห็นอย่างนี้นะคะ อย่าบอกนะคะว่าธรรมดาอย่างนั้นแต่ ตัวละ100ก็คิดเอานะคะ ร้านนี้เรามาดูอะไรเอ่ยอุ้ยกระต่ายอุ้ย น้องกระต่ายเทศกาลอีสเตอร์นะคะมีแต่ไข่ เพื่อนจะไปดูอะไรสักอย่างแน่เลยค่ะ ก็เลยได้มาอันนี้เหมือนขายสินค้าตกแต่งบ้านนะคะ อ๋อมาดูเป็นเซ็ตพวกห้องน้ำแน่เลยใช่ไหมคะ
ใช่
ใช่ค่ะเดาๆขี้เดาก็ยังถูกเลยนะคะเนี่ยเดาไปเดามา
สีนี้สวยจังเลย
ใช่สีนั้นน่ะสวยค่ะ
สีนี้สวยจังเลย
สีออกโทนออกชมพูอ่อนๆหน่อยนึงเป็นผ้าปูเตียงใช่ไหม
เนาะสวยเนาะ เออใช่
ประมาณนั้นนะเหมือนผ้าคลุม
อันนี้เป็น อันนี้เซนนี่495
โอ้โห สวยค่ะ ค่ะ
อันนี้มันก็สบู่ไง
ก็มาเห็นนี่นะคะยายบวบนะคะ ยายบวบเขาตัดเป็นอันเล็กๆนะคะ ราคาแพงไหมเอ่ย ก็ เกือบ6ยูแล้วค่ะขาดอีกแค่5เซนก็จะ6ยูนะคะ
ไม่น่าจะลดสงสัยอันนี้น่าอันนี้
ยายบวบนะคะ ออกมาจากห้างกัมปิแล้วนะคะ เราก็จะมาร้าน จีนนะคะ วันนี้มาอีกแล้วค่ะ ไม่รู้เป็นอะไรนะคะปากกาซินี่มาชอบมาจากร้านจีนนะคะ ชีวิตหล่อน <laughs> แล้วก็มีของแพง นี่แหละค่ะเขาเขียนว่าจีน่า มีร้านอาหารทุกอย่างเลยค่ะนี่ค่ะ
ก็นี่ไงก็จะมีกีฬาเจแปนโคเรียเวียดนามไทยมา
ใช่มาหมดเลยนะคะ คือศูนย์รวมอาเซียนเลยนะคะ ตอนนี้เราเข้าไปกันดีกว่านะคะ ค่ะ เพื่อนบอก ทั้งขู่ทั้งให้ถ่ายกันหนึ่งสองคน <laughs> ถ้าจะอยู่กันอีกยาวแล้วค่ะสองคนนี้ป่วงเต็ม มาดูอะไรเอ่ย ไหนเอ่ยล่ะ ไปหาที่เดิน
นั่นอยู่ฝั่งนู้นอยู่ฝั่งนู้นเดินไปช่องสอง
ไปหาเอ็นที่อยากได้ก่อนนะคะ เดินมาช่องนี้ โอ้โห เยอะมากเลยค่ะ มาม่านี้ศูนย์รวมมาม่าอีกแล้วค่ะ มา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 นี่แหละค่ะ ได้แล้วนะคะ ก็ต้องซื้อแหละค่ะ เพื่อนอุตส่าห์พามาซื้อทั้งทีนึงแล้วก็ถูกด้วย นี่นะคะ โอ้โห โอ้เดี๋ยวต้องดูก่อนนะคะ ขนมเยอะแยะมากเลยนะคะ นี่นะคะ โกแก้โกแก้ เพื่อนเห็นอะไรเอ่ย นี่นะคะ ถั่ว อันนี้มาเม็ดมะม่วงหิมพานต์นะคะ ราคาก็ ประมาณนี้แหละค่ะเพราะค่าขนส่ง อันนี้เป็นพวกผลไม้เชื่อมอะไรอบแห้งอะไรสักอย่างนึงละค่ะ
เดี๋ยวไปเอาตะกร้าก่อนนะเธอ
ได้ค่ะ นี่แหละค่ะ ตอนนี้เพื่อนก็เดิน โอ้โอ เครื่องแกง มีอะไร มั่งโอ้ยอันนี้คืออะไรเอ่ยผักกาดดองไม้ ว่าไปนะคะ ผักกาดดอง อันนี้อะไรแพะแกะรูปร่างน่ารักมากเลยนะคะเสร็จแล้วใช่ไหมคะจะไปจ่ายตังค์แล้ว ไปกันเถอะค่ะจีนนะคะ เราก็มาที่นี่นะคะที่ดินนะคะ เข้าไปดูกันนะคะว่ามีอะไรมั่งให้ช็อป เดินตามไปยังก็ไม่หลงค่ะ ผู้เชี่ยวชาญ ดอกไม้อะไรเอ่ยเราก็เดินช็อปในลิเดิลต่อนะคะ เพื่อนก็มาซื้อไอ้นี่ให้ลูกเฉยๆค่ะ มีอะไรมั่งเอ่ยนี่ค่ะ เดินต่อไปนะคะ เลิกเรียนแล้วยังไม่กลับถึงบ้านเราค่ะ ใครบอกให้ครูปล่อยเร็วคะเป็นความผิดครูเลยเนี่ย
ใช่
ที่ทำให้มีเวลามาช้อปปิ้ง
ใช่นี่เป็นความ
ลำบากนักเรียนเลย <laughs> เรายังแยกกับเพื่อนแล้วนะคะ เพื่อนไปรถเมล์ซึ่งอยู่ข้างบนค่ะยังก็ลงมาข้างล่างนะคะ นี่นะคะ ก็ยืนคอยรถอยู่นะคะ นี่นะคะชื่อป้ายสถานีกัมปิ ป้ายนี้ละค่ะ ก่อนเดือนที่แล้วมาบ่อยๆ ฝั่งนู้นก็จะไปอีกที่หนึ่งนะคะ ถ้ามาฝั่งนี้ก็ไปทางบ้านเอี้ยงนะคะ อีกประมาณกี่นาทีเอ่ยรถมา อีก4 นาทีค่ะ ก็มาแล้วคอยไม่นานจะได้กลับบ้านแล้วค่ะ หิวข้าวแล้วนะคะกำลังเดินกลับแล้วค่ะ วันนี้รถเปลี่ยนสีใหม่นะคะ เป็นยังไงคะ สีสวยมากเลยนะคะ เอี้ยงก็ตกใจว่าเฮ้ยฉันขึ้นรถถูกสายหรือเปล่า